จากคลิปที่ผ่านมานะคะ เราก็เคยได้นำเสนอ AI นะคะที่ช่วยนะคะในการแก้ไขคำผิดนะคะ กรณีที่ในชิ้นงานของเรานะคะ ในสไลด์ของเราหรือว่าเอกสารของเราใน Canva เนี่ยมีข้อความที่เราต้องการจะแก้ไขนะคะ เราสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ไฟล์นะคะ แล้วก็ Replace ข้อความที่เราต้องการจะแก้ไขได้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยเรื่องงานเอกสารของเราได้ดีอีกเช่นกันนะคะ นั่นก็คือตัวช่วยในการตรวจแก้ไขคำผิดนะคะ ถ้าหากว่าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เครื่องมือตัวนี้นะคะ ยังช่วยตรวจไวยากรณ์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ย Canva บอกเลยว่าสามารถช่วยได้ถึง100ภาษาที่มีอยู่ใน Canva นะคะ อันนี้วันนี้เราจะมาลองใช้ในกรณีของภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเขียนข้อความเพิ่มเติมนะคะ ใน ชิ้นงานที่เราได้ออกแบบไว้นะคะ เราจะลองเขียนคำผิดนะคะอย่างเช่นคำว่ารอบคอบนะคะ เราก็จะเติมรอเรือเข้าไปนะคะ ซึ่งจริงๆคำที่ถูกต้องเนี่ยจะไม่มีรอเรือนะคะ แล้วคำว่าปัญหานะคะ เราจะเป็นปัญหานอหนูนะคะ เป็นปัญหานะคะ แล้วเราจะมาใช้เครื่องมือนี้ด้วยกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็คือให้เราคลิกเลือกที่ข้อความนะคะ ที่ต้องการจะตรวจแก้ไขหรือว่าตรวจปรับไวยากรณ์นะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ไปที่ตัว Magic Write ค่ะ คลิกเลยนะคะที่ Magic Write ตัวนี้นะคะ คลิก1ครั้งนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะที่ Fix Spelling นะคะ Fix Spelling เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือนะคะ ที่จะช่วยตรวจแก้ไขคำผิดรวมถึงไวยากรณ์ถ้าเป็นภาษาอังกฤษให้กับเรานะคะ คลิกที่ Fix Spelling ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะทำงานสักพักหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะปรับแก้นะคะ ข้อความนะคะ ที่เป็นคำผิดนะคะ แต่เขาจะไม่ได้บอกเราเนาะว่าคำไหนผิดถูกแก้เป็นอันไหน อันนี้เราก็จะเห็นว่าเขาจะแสดงผลลัพธ์ออกมาให้นะคะคำว่ารอบคอบนะคะ กับปัญหา ซึ่งเมื่อครู่เนี่ยเราแกล้งพิมพ์ผิดไปนะคะ เขาก็จะปรับแก้ให้ถูกต้องนะคะ ถ้าหากว่าเรา โอเคกับข้อความที่ปรับแก้ใหม่แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกที่ Replace ได้เลยนะคะ เขาก็จะมาแทนข้อความเดิมที่มันมีคำผิดอยู่ให้กับเรานะคะ แล้วเราก็จัดสักเล็กน้อยนะคะ จากเมื่อครู่ที่เรามีการย่อหน้าเข้าไปนะคะ ค่ะ เราก็จัดย่อหน้า อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ในการทำงานออกแบบงานเอกสารที่เราต้องทำงานกับข้อความนะคะ ถ้าหากว่ามันเป็นข้อความจำนวนมากเนี่ย การที่มีผู้ช่วยในการตรวจไวยากรณ์ให้ หรือว่าตรวจคำผิดให้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ลดเวลาในการทำงานของเราไปได้เยอะเลยนะคะ นำไปทดลองใช้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ